ครับสวัสดีครับผม ก็ วันนี้ มาพูดถึงเรื่องไฟ กับสวนไผ่นะครับ ซึ่งหลายๆท่าน ที่ปลูกไผ่หลายท่านก็กลัวที่ไฟจะเข้าสวนนะครับ ช่วง ต้นปีนะครับช่วงนี้เป็นต้นต้นปีก็ สังเกตดูก็ใบไผ่ก็เริ่มร่วงร่วง ซึ่งเป็นเชื้อไฟอย่างดีครับ สำหรับคนที่ปลูกเป็นแปลงเป็นแนวก็ ก็กันที่ไว้ครับรอบแดนไว้ถ้าถ้าป้องกันไฟให้มันชัวร์ๆก็พยายามจุดไฟ เพื่อกันไฟครับจุดก็คือจุดตามแนวทางไม่ให้ไฟมันลามไปที่อื่นนะครับ การเผาบางทีก็เราไม่สนับสนุนเรื่องการเผาใบไม้ใน บริเวณพื้นที่นะครับเพราะมันตัวทำลายจุลินทรีย์แต่บางครั้งก็จำเป็นนะครับ ที่ผมเผาเก็บกิ่งก้านเผาไว้บ้างเพราะว่า เวลาหน้าแล้งจัดแล้ว ไฟมันจะได้ไม่ ลุกโชนมากแล้วก็จะควบคุมง่ายครับ หรือมันจะกันไปเลยในตัวครับก็คือจะไม่ค่อยมีเชื้อเพลิงเท่าไหร่ ก็ถ้าทุกท่านมีเวลาก็ มาลองดูเผาใบไม้ใบหญ้ารอบ พื้นที่บ้างครับ เพื่อกันไฟ ไหม้ในช่วงหน้าแล้งจัดหรือตอนที่ใบไผ่มันร่วงหมดนะครับ ใบไผ่จะร่วงหมดประมาณก่อน ก่อนกุมภาแล้วก่อนกลางกลางเดือนกุมภาร่วงหมดแล้วก็ค่อยๆแตกใบใบอ่อนขึ้นมาใหม่ก็ พอช่วงสงกรานต์ก็จะเริ่มมีใบอ่อนๆขึ้นมาเต็มเลยครับ ช่วงนี้อยู่ที่การช่วงของการตัดใบ ก็มาพบปะกันครับ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย ท่านที่ ยังสนใจเรื่องการปลูกไผ่ก็ ก็ช่วงนี้ต้องเริ่มต้นของการวางแผนแล้วครับผม ดูว่าเราจะปลูก ปีนี้เท่าไหร่ครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับอย่าไป หักโหมอะไรมาก หรือท่านจะหลีกหนีสังคมเมืองมา ปลูกป่าปลูกไผ่บ้างก็ดีเหมือนกันครับช่วยกันสร้างโลกสีเขียวเยอะๆหลีกหนีโรคภัยไข้เจ็บครับช่วงนี้ โควิดหลายสายพันธุ์เริ่มระบาดนะครับ ผมนี่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยครับเพราะว่า กลัว กลัวการเดินทางกลัวพบปะผู้คนก็เก็บเนื้อเก็บตัวครับสถานการณ์ดีๆค่อยว่ากันใหม่ ปลูกไผ่ อยู่กับสวนไผ่ เป็นช่องทางที่ดีที่สุดสำหรับผมตอนนี้นะครับ ก็ว่างๆก็ขยายพันธุ์ไผ่ไป หลากหลายครับ เปลี่ยนเปลี่ยนการไว้ครับ เหลือก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็ ที่ทำทำอยู่ก็ นอกจากซาหมุนก็ ตอนนี้มาเน้นข้าวดาวห้าสายพันธุ์นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น ข้าวพันธุ์ข้าวดาวหลวงนะครับ ซึ่งมาจากอาร์เจนตินานะครับ ตรงนู้นจะเป็นข้าวดาวสองสีนะครับ บางต้นที่ แตกล้นถุงผมก็ปลดปล่อยไปแล้วครับ ปล่อยนั้นบางบางต้นก็เริ่มแตกถุงไปบ้าง ตัวนี้เป็นข้าวดาว หนามน้อยครับ หรือข้าวดาวเอลซัลวาดอร์ครับ ดูยากนะครับสำหรับมือใหม่แต่ว่าถ้าผมดูแล้วก็น่าจะดูออกเลยครับ อย่างข้าวดาวหนามน้อยก็ก้านก็จะดำนิดๆหน่อยๆครับ ช่วงเป็นต้นกล้านะครับ ส่วนนี้ก็ข้าวดาวโคลัมเบียครับ ข้าวดาวโคลัมเบียสังเกตง่ายก็ ช่วงต้นอ่อนๆก็หนามก็จะเยอะหน่อยครับ ทางไกลๆนู่นก็จะเป็นไป ข้าวดาวแสงจันทร์หรือข้าวดาวมูนไลท์ครับ ตอนแรกๆก็เป็นเขียวๆอย่างนั้นต่อไปก็จะเป็นสีสามสี เป็นสีทอง สีเหลือง สีขาวนะครับ หรือมีเขียวอ่อนๆปนครับ ส่วนสองสีก็มีสีเขียวตัดเหลืองนะครับ ตอนนี้แสงสีสองสีนะครับ ไม่ใช่แสงสี ก็ดูไม่ออกเหมือนกันครับสำหรับมือใหม่ ก็ จะซื้อไผ่ จากผู้ประกอบการที่เขามีสวนไผ่จริงๆมืออาชีพหน่อยครับ ฉันได้ไม่โดนหลอก ข้าวดาวเพาะเมล็ดไม่มีนะครับ ทุกท่านเห็นว่าดูคล้ายๆเป็นต้นเพาะเมล็ดนี่ไม่ใช่นะครับ ผมใช้วิธีการ แยกต้นกล้าครับ หรือแยกเง่าเล็กๆนะครับ แยกเง่ากระแหนง จะเห็นว่า ต้นไผ่พอเลี้ยงไว้เยอะๆมันจะขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับ ถ้าเราอยากขยายก็ทำง่ายๆครับ ทำในลักษณะเหมือนการทำนานะครับทำข้านะข้าดำนานะครับ ก็แยกออกมาตอนดินเปียกๆชื้นๆครับ อย่าให้ แยกตอนรากแห้งเด็ดขาดนะครับ โอกาสรอดมันยาก นี่ครับไผ่ดำผมก็ปลูกไว้เป็นแนวแล้วครับ ช่วงนี้มีเวลาทำต้นพันธุ์เยอะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ ออกข้างนอกเท่าไหร่ งานรับเหมาปลูกก็เบาๆนะครับช่วงนี้เพราะว่า ลูกค้าก็กลัวจะเป็นภัยแล้งนะครับ ดูแลเรื่องน้ำไม่ไหว ก็จะมาเริ่มต้นอีกทีก็ สงกรานต์นู่นแหละครับ คนที่พอมีน้ำหลังสงกรานต์ไปก็เริ่มต้นปลูกบ้างแล้วครับ อาจจะมีฝน ตกมาสักรอบก็ดีเหมือนกันครับ จะได้เริ่มต้นปลูก ดูแลไผ่ให้รอดก็ช่วงหน้าฝนไผ่ก็โตเลยครับ นี่เห็นไหมครับหญ้าแทบไม่ขึ้นเลยครับ ใบไผ่ร่วงทับเต็มเลยครับ ของผมตรงนี้ยี่สิบสี่ไร่นะครับ มีทั้งบ้านมีทั้งสำนักงานปลูกไผ่ และพื้นที่ของการเรียนรู้ครับเคยจัดงานอบรม เรื่องไผ่มาหลายรอบแล้วครับข้างล่างตอนนี้ขยับขยายไปอยู่ข้างบนครับ ก็ไม่มีอะไรจะ พูดมากแล้วครับเพราะว่านานๆมาพบกันทีนะครับ ก็ คงต้องทำสวนไผ่ให้ความรู้ต้นไผ่ไปในตัวครับ ตามภาษาคนที่เขาทำสวนไผ่มานานอย่างผมทำมาสี่สิบปีครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ คอยติดตามดูแลกันมาตลอด และลูกค้าที่มั่นใจในสายพันธุ์ของเรา ผมรับรองเรื่องงานคุณภาพ ต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับผม